อัปเดตมาใหม่แล้วนะครับฮาโลวีน 2/3 เท่าที่ผมอ่านมาเมื่อกี้อัปเดตมาแค่อย่างเดียวนะครับ คือตู้สุ่ม บ้านผีสิง เข้าไปเลย อยู่ไหน ตู้สุ่ม อ๋อนี่ไง ในตู้ก็จะมี 2 ตัวเหมือนเดิมนะครับ 99% และก็ 0.5% 10 ล้านหน่วยเงินใหม่นะครับ ไปลองดูกันเลย ได้อะไรกบเหรอ 0.5% นี้ไม่ต้องถามมานะครับ โอ้โห คงจะแบบ ผมมีอันนี้อยู่นี่ มีบูธอยู่นี่ ใช่ไหม ถ้าจะไม่ผิด นี่ไง ลัคกี้ ลองดู ลองดู โอ้โห ไม่น่าจะมาว่ะ 0.5 อุ้ย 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 มาเร็ว มาเร็ว มันมาไวกว่าที่คิดนะ มัมมี่ 270,000 อันนี้เจ้ากบ 230,000 <laughs> ทำไมมันต่างกันเยอะอะ โอ้โห ยาวๆเลย อีก 16 ตัว มันมาให้เห็นแค่แบบแว็บเดียวอะ <laughs> 0.5% อะ แล้วก็ไม่มาอีกเลย โอ้โห มาทำให้อยากแล้วก็จากไป จะเชื่อเขาเลยว่ะ อีก 5 ครั้งสุดท้าย ขอสักตัวหนึ่งได้ไหม เฮ้ย ตามคำขอว่ะ ตามคำขอจริงๆ อีกสักตัวหนึ่ง <laughs> 3 ครั้งสุดท้าย มันต้องมานะ1 ใน 3 อ่ะ จริงๆ ต้องมาละ มาเถอะ ไอ้หนุ่ม ขอละ โอเค ไม่ง้อละ <laughs> ลองไปทำเป็นตัวชายดู ไม่รู้ว่ามันจะมีพลังเท่าไหร่นะครับ เจ้ากบ 4 ตัว สูตรนี้ผมทำแล้วมันติดบ่อยนะครับ เป็นไง โอ้โห สูตร 4 ตัวเนี่ย อย่างแจ่ม ติดรัวๆเลย สูตรนี้คือสูตรจริง กลมกล่อม บางทีมันก็แบบ มีพลาดกันบ้าง มันเหลืออีก6ตัวสุดท้าย รอบละ3เลย มาชัวร์ เป็นไง โอ้ อย่างเท่เลย และตัวนี้ติดอีก โอ้ <laughs> ได้มากี่ตัวเนี่ย ได้มา4ตัว 0.5% 2 ตัว โอ้ ทำไมมันจะไม่ติดผมถามจริง ทำไมมันจะไม่ติด ไม่ต้องสงสัยนะครับว่าผมเดินมาที่ตู้นี้ทำไม <laughs> ใจมันต้องการ 1คือผมจะใช้แบบรอบละ1ตัว เป็นไง ความคิดที่1ว่า โอ้โห แตกรัวๆไป แตกรัวๆไปดิ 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 โอ้ ไม่เป็นไรนะครับ มันฟาร์มง่าย อันนี้คือวิธีการปลอบใจตัวเองที่ดีที่สุดนะครับ มันฟาร์มง่ายจริงอะดูดิ เรามีแบบคูณ2ด้วยนี่ เรามีคูณ2ด้วยนะครับ แต่มันไม่คูณ2หน่วยเงินใหม่ โอ้เลยจะเชื่อ แต่แบบมันฟาร์มง่าย ง่ายจริง ดูดิ อันเนี้ยแป๊บๆ30ล้านละ โอ้โห ยังไว นี่ ได้มา130ล้าน มันฟาร์มง่ายจริง แล้วทำไมมันไม่ drop เพิ่ม <laughs> ฟาร์มหมดเลยหมดเลยเหรอ โอ้โห มันมีจำนวนจำกัดเหรอ โอ้ ขี้เหนียวจัดเลย เดี๋ยวมาฟาร์มโซนนี้ก็ได้ไม่เป็นไร ได้มา217ล้าน ไป แค่นี้ก็พอ อย่าโลภมากนะครับ <laughs> ลัคกี้ยังเหลืออีก9นาที โอเค ทันอยู่ เร็ว งานไว ไอ้หนุ่ม 0.5 มาเลย โอ้โห ขอได้ ไม่ทันพูดเลย <laughs> พูดไม่ทันจบเลย อ่ะ เมื่อกี้ เท่าไหร่นะ 200ล้านเท่าไหร่นะ มันมา2ตัว รอบนี้ไม่น่าจะมาว่ะ โอ้โห เฮ้ย มาหน่อย อันนี้อุตส่าห์รออัปเดตเลยนะ นั่งรอแบบ 5-6 ชั่วโมงเลยนะ โอ้ยหนุ่ม <laughs> อีก11ครั้งสุดท้าย โอ้โห ขอละ มาเถอะ แต่ผมก็ฟาร์มมาสุ่มนะ ผมไม่ได้ขอนะ อันนี้เท่ากับว่าผมซื้อนะ มันต้องมาแล้วนะ เฮ้ย เฮ้ย มันตู้กบปะนี่ ไม่ตู้กบได้ไง สีเขียวมันอะไร เขียวมันกบเลย สีน้ำตาลตรงไหนบ้างอะ <laughs> มันมีสีน้ำตาลตรงไหนบ้าง กบกับมัมมี่ มันไม่น่าจะมาอยู่ตู้เดียวกันอะ ไอ้หนุ่ม มาเถอะ หนึ่งครั้งสุดท้าย อ่ะ ไปรอหน้าบ้านเลย ดี ดีมาก เหมือนเดิมนะครับ สูตร4ตัว มันกลมกล่อม โอ้โห มาตัวแรกก็เปิดซะแล้ว เอ้ย 2ตัวติดเออ เอ้ย 3ตัวติด ถามจริง โอ้โห อย่าบอกนะ ได้แค่ตัวเดียว หรือว่า โอเค โอ้โห ถ้า4ตัวเมื่อกี้ ผมไม่เอาไปรวมทิ้ง ป่านนี้ได้เรนโบว์แล้วครับ แต่ผมว่าดวงผมมาว่ะ แบบ 1ตัวมันต้องติดดิวะ โอ้โห แตกคู่อะ <laughs> อุตส่าห์รอ อุตส่าห์ฟาร์ม อุตส่าห์สุ่ม สุดท้ายมีแต่เกลือนะครับ มัน drop หรือยังนี่ อ่ะดูดิ ยังไม่ drop เลย โอ้โห พอรู้ว่าฟาร์มง่ายอย่างนี้ ไม่ drop ไม่ฟาร์มเลย โอ้โห โคตรจะแบบ โอ้โห ขี้เหนียวอ่ะ <laughs> โอ้โห ขี้เหนียวจัดจัด ก็สำหรับอัปเดต 2/3 แค่นี้นะครับ อัปเดตต่อไปเนี่ย 3/3 ไม่รู้ว่ามันจะเป็นตัวเต็มหรือเปล่า ก็เอาไว้เจอกันใหม่ครับ ไปละ